ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เราก็จะเน้นในเรื่องของตัวตนนะครับนะการเงินความรักและก็การงานนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะชาวราศีพิจิกนะครับนะดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวอังคารนะไปอยู่ในภพไหนละปรากฏว่าไปอยู่ในราศีกันโอ้โหเขาเรียกไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าเราอะโชคดี นะโชคดีเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าคุณมีดาวอะไรตั้งรับนะก็จะโชคดีเรื่องนั้นนะครับนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะการที่ตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะนะครับคิดรายได้สองรายได้สามได้ดีนะครับและจะเป็นช่วงที่เราขยันนะครับทำงานมากนะเพราะว่าโอกาสมันเข้ามานะครับในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่เรานะครับโชคดีในลักษณะต่างๆนะก็ยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไอ้ความโชคดีของเราไอ้ความเฮงของเราเนี่ยนะทำยังไงให้มันเฮงมากกว่าเดิมนะทำยังไงให้มันแบบว่าประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับนะไพ่ไม่ประมาทนะครับนะนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยถึงแม้เราจะโชคดีหรืออะไรคนเข้ามาเยอะก็อย่าลืมนะครับนะถ้าเกี่ยวเรื่องของคนนะครับไม่ว่าใครที่จะเข้ามาก็อย่าลืมขอบคุณเขานะบางคนเนี่ยมาดีลงานมาทำธุรกิจทำอะไรปุ๊บนะแล้วเราได้สำลงสำเร็จแล้วได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยก็อย่าลืมโทรไปขอบคุณมั่งเอากระเช้าไปให้มั่งอะไรไปให้มั่งนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ยอดเงินที่เราได้ด้วยนะเอาที่มันพอสมเหตุสมผลนะไม่ใช่ว่าได้มานิดนึงแล้วก็โอ้โหไปเปย์ให้เขาแบบมากมายมหาศาลมันก็ไม่ใช่นะคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่านะครับอย่าประมาทนะครับใครทำดีกับเราไว้อะไรก็มีความกตัญญูให้เขานะครับนะแล้วเราเองเนี่ยจะได้งานเรื่อยๆนะบางทีบางคนเนี่ยนะครับคิดว่าเป็นของตาย นะ ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการใส่ใจนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะได้แค่ครั้งนี้แล้วเราอาจจะไม่ได้อีกเลยนะเพราะอย่าลืมว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราเป็นจุดสนใจใครๆก็อยากจะวิ่งเข้าหาเรา นะพอวิ่งเข้าหาเราแน่นอนครับนะถ้าเราแค่แสดงพฤติกรรมหรือเหวี่ยงหรือชักสีหน้าเนี่ยอันนี้คืองานงอกทันทีเลยนะนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนว่าให้นึกสภาพเหมือนเราเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนเราเป็นดาราอย่างเงี้ยมีคนมาขอลายเซ็นมีคนมาถ่ายรูปเนี่ยนะแล้วคุณมาทำหน้าบึ้งคุณไม่แจกลายเซ็นคุณนู่นนี่นั่นคุณยอด ตกเลยทีนี้ ทัวร์ลงเลยนะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะก็แค่อย่าประมาทอะไรที่ควรทำเราก็ทำนะเพื่อที่ว่าจะได้เนี่ยครองใจคนหรือเข้าไปนั่งในใจเขานะครับนะไม่ใช่ว่าเออทำให้เขามีความรู้สึกเฮ้ยคนนี้หยิ่งนะอะไรเงี้ยโอ้โหจบเลยนะต้องระมัดระวังนะครับนะนะไพ่เป็นการเตือนว่าโอกาสเรามาแล้วหลายๆอย่างแค่เราวางตัวให้ดีเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็จะได้เงินได้ทองประสบผลสำเร็จนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีพิจิกถือว่าตัวตนนะครับเดินดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูดาวการเงินกันนิดหนึ่งนะครับดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสบดีนะเราจะเรียกว่ากระดุมพระเนาะกระดุมพระก็แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองได้เลยนะแต่ทีนี้ไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีเมษนี่การเงินตกอรินะครับการเงินมีปัญหา แต่ว่าจะมีปัญหามากน้อยหนักเบาอะไรก็อยู่ที่ว่าพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าเป็นดาวดีเป็นดาวคู่มิตรก็นะครับนะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดโอ้โหเป็นดาวศัตรูด้วยเป็นกาลกินีด้วยอันนี้เขาเรียกว่า เต็มคาราเบลเลยก็คือโดนชนิดที่ว่ามึนเลยอ่ะนะครับอารมณ์ประมาณว่าโดนหมัดแย็บซ้ายแย็บขวานี่มึนกลางอากาศอะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าการเงินมีปัญหาเนาะนะครับพอการเงินมีปัญหาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะหลายๆอย่างเลยยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของการ ลงทุนหรือเสี่ยงโชคหรืออะไรด้วยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะ นะปุตตะอริก็ความคึกคะนองทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นด้วยนะครับนะและการเงินการทองมีเกณฑ์หมดไปกับในเรื่องของความรักครั้งใหม่ด้วยนะเปทุ่มจ่ายอะไรอย่างนี้นะก็ต้องระมัดระวังนะก็ถือว่าไม่ดีนะการเงินนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะ ช่วยนะครับนะให้หนักกลายเป็นเบายังไงนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันซินะไพ่พระพุทธเจ้าเลยนะปงอย่างเดียวเลยทีนี้นะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับไพ่เป็นเนี้ยเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงที่มาที่ไป นะครับมีสิ่งหนึ่งย่อมเกิดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะที่เรามีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเกิดจากบางสิ่งบางอย่างในตัวเรานะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่กำลังจะออกมาเนี่ย นะครับนะราคา สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น อย่างเงี้ย แม่ไอเราเองเงินก็ไม่มีแต่อยากโก้ทำยังไงล่ะทีนี้นะครับก็ไปผ่อนมั่งนะไปรูดบัตรเครดิตบ้างไปยืมคนอื่นบ้างไปอะไรอะไรก็ว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดจาก กามตัณหาเกิดจากกิเลสล้วนๆเลย นะคือของเก่าก็ยังมียังใช้ได้แต่ แค่อยากจะให้เป็นเครื่องประดับอะนะสำหรับคนมีเงินไม่เป็นไรเลยนะตามสบายเลยนะเพราะว่าเรามีเงินเราก็ต้องใช้นะครับนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีแล้วลำบากเดือดร้อนอันนี้ผมไม่แนะนำนะนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นไพ่ที่เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะให้เราดูที่มาที่ไปก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราทำไปอย่างนั้นแล้วมันลำบากไหมลำบากเราไหมลำบากครอบครัวไหมลำบากวิถีชีวิตเราไหมนะถ้าไม่ลำบากทำไปได้เลยสนับสนุนนะแต่ถ้าลำบากหยุดคิดสักนิดนึงนะครับนะเพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตของเรานะมันจะได้ไม่ตึงมือมันจะได้ไม่ชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับนะไพ่ก็มาเตือนนี้ให้เข้าใจเรื่องของสัจธรรมความจริงนะและการเงินของคุณเนี่ยจะไม่มีปัญหานะลดในเรื่องของความอยากได้อยากมีนะครับนะ แล้วจะช่วยเราได้นะกิเลสมานี่น่ากลัวมากนะเพราะมันอยู่ภายในเราไง นะเป็นพวกความทะยานอยากอยากได้มีความปรารถนา มีความไม่เพียงพอได้เท่าไหร่ก็อยากได้เพิ่มอะไรเงี้ยโอ้โหนี่น่ากลัวนะต้องฝึกไว้นิดนึงนะครับนะก็ไพ่มาเตือนประมาณนี้ฝึกจิตนิดนึงนะจะได้ไม่มีปัญหาดูเท่าที่ความ จำเป็นอ่ะเออนะอ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักเนาะ ความรักคือดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนความรักนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ in love นะไม่มีใครที่จะ in love เท่ากับชาวราศีพิจิกแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมาอยู่ในภพของสุภะได้ตำแหน่งราชาโชคโอ้โห นะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่นะครับ happy นะครับมีความสุขนะครับนะเขาเรียกความรักนี่สมหวังหมดเลยนะครับคนที่เคยเลิกลากันไปก็มีเกณฑ์ที่จะลมหวนกลับมาคนที่เคยทำไม่ดีกับเราก็มีเกณฑ์ที่จะดีกลับมาแต่อยู่ที่การเจรจาการพูดคุยนะนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับคนที่มีความพร้อมมีศักยภาพพิเศษร่ำรวยหน้าที่การงานดีนะมีเกณฑ์ที่จะนะครับเป็นหนูตกถังข้าวสารนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะให้ยิง <laughs> ดีมากกว่าเดิมนะให้เฮงมากกว่าเดิมให้ประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยนะครับนะไพ่จะเสริมยังไงนะไพ่อินทานะขอไพ่เอาไพ่ไพ่รวดเร็วว่องไวนะครับนะคือไพ่ใบนี้นะครับนะเป็นไพ่ที่นะบ่งบอกนะครับถึงความไม่เนิ่นช้ารักบอกรักชอบบอกชอบไม่ชอบก็คือเป็นเพื่อนกันก็ได้ นะเอาให้มันจบเอาให้มันไวไม่ต้องยื่นเยอะนะครับนะถ้าเป็นผู้ชายชอบผู้หญิงก็บอกเลยนะ ผมชอบคุณครับขอจีบได้ไหมอ่าถ้าเขาโอเคก็ได้เลยถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาละดูแลฉันได้ยังไงบ้าง นะเออพร้อมไหมสินสอดทองมั่นพร้อมไหมนะให้ใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงนะจะให้ทำงานด้วยไหมหรือจะให้อยู่บ้านเฉยๆตกลงกันเลยคุยกันเลยนะครับนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไม่เนิ่นช้ารู้เรื่องนะครับคุยกัน สองสาม คำรู้เรื่องนะก็ดูสิเนี่ยวัชระฟาดเลยเนี่ยแล้วคนก็เชียร์ด้วยเอาเลยเอาเลยอะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่านะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึงความว่องไว นะครับนะชัดเจนชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบจะได้เบนเข็มหาคนใหม่เพราะว่าคนเราเนี่ย เอาจริงๆอ่ะนะครับมนุษย์เราเนี่ย นะ มันมีไม่กี่คนนะแฟนหรืออะไรเนี่ยมันมีน้อยประชากรมีตั้งหลายพันล้านเนี่ยคนที่จะมาเป็นคู่เราจริงๆอ่ะมีแค่คนสองคนเท่านั้นนะมันไม่ได้เยอะนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเจอใครถูกใจก็ นะครับก็บริหารจัดการแต่ต้องเป็นโสดนะเดี๋ยวมันจะผิดศีลข้อสามนะถ้าต่างคนต่างโสดก็ลุยได้เลยไม่ต้องรออะไรนะถ้าเกิดเขาชอบก็คบหากันถ้าเขาไม่ชอบเราก็เบนเข็มไปหาคนที่เขาชอบจบนะครับนะเดี๋ยวมันจะเป็นในลักษณะเสียเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับเนี่ยประมาณนี้ให้เรามาระวังไว้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานนะนะครับดาวเจ้าเรือนการงานนี่ถือว่าปังปุริเยเปปุริยังแบบสุดๆเลยนะดาวเจ้าเรือนการงานนี่เป็นเกษตราธิบดีเลยนะ มั่นคงเลยนะ นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับนะตัวตนก็ดีนะคู่ครองก็ดีไม่ดีเรื่องเงินแต่เรื่องงานก็ดีนะ เออเรื่องงานก็ดีเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับนะหนึ่งถึง วันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็ถือว่าดีงามหลังจากย้ายดีกว่าเดิมอีกนะเนี่ยเขาเรียกว่าการงานไปอยู่ในเรือนลาภะและถึงตัวเดี๋ยวหูการงานนี่ถือว่าประสบผลสำเร็จนะถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีช่องทางนะครับที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีรายได้การเงินการทองการงานอะไรที่มั่นคงนะถ้าเป็นลูกจ้างก็นะครับเป็นช่วงที่เราทำผลงานได้ดีนะครับนะหัวหน้าเห็นแล้วก็เข้าตานะมีเกณฑ์ที่จะเพิ่มเงินเดือนให้นะครับนะหรือมอบหน้าที่การงานนะครับเพื่อให้เราโชว์ศักยภาพเพื่อให้เรานะครับได้ตำแหน่งที่ดีในอนาคตนะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีเรื่องงานนี่ถือว่า ยกให้เลยชาวราศีพิจิกนะอันนี้ปังปุริเยเปปุริยังเลยนะถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับดาวพระศุกร์นะครับย้ายเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับนะถึง สามสิบ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านะครับนะก็ส่วนดาวอาทิตย์นะเดี๋ยวดูซิไพ่จะเสริมเรื่องอะไรนะครับนะเอาแบบให้ปังเลยนะพระจันทร์ นะคือไพ่พระจันทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่นะครับต้อง เขาเรียกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เน้นไปในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีให้เน้นไปในเรื่องของการตอบโจทย์ซึ่งกันและกันห้ามลำเอียงเข้าข้างเราเด็ดขาดนะเพราะมันจะทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องของการงานอย่าง นะครับไม่ค่อยจะโอเคนะคืออารมณ์คล้ายๆกับแบบว่าถึงแม้เราจะไม่พอใจในบางสิ่งบางอย่างแต่คนหมู่มากเขาเลือกแบบนี้แล้วคุณก็อย่าไปขวางเขาเรื่องงานนะนะครับนะเพราะบางทีมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาเนี่ยนะเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวของเราเองเนี่ยนะครับซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อนะครับอาชีพของเราแต่องค์กรคุณไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณด้วยอะนะเขาเป็นระบบที่แบบอุปถัมภ์กันแบบ แล้วคุณจะไปอยู่ยังไงล่ะทีนี้นะมันก็มีแต่เละกับเละอะนะก็มีทางเดียวคือต้องออกจากที่เดิมนะถ้าไปอยู่ในที่ที่มันไม่ถูกจริตกับเรานะแต่น้อย นะแต่น้อยองค์กรที่จะแบบมีนัยยะซ่อนเร้นเนี่ยอันนี้มีน้อยมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้แค่มาบอกในลักษณะที่ว่า นะครับใครเขาจะทำอะไรยังไงเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา นะครับนะอารมณ์ประมาณว่าทีเองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยอะไรออกแนวแนวประมาณนี้เขาจะทำอะไรเนี่ยนะครับบาปบุญคุณโทษเนี่ยนะครับติดตัวเขาไปเองไม่เกี่ยวกับเรานะแต่เราเนี่ยถ้าไปยุ่งกับเรื่องของเขาเนี่ยบางทีมันมันลำบากได้นะบางทีมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างเงี้ยนะครับก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะในในลักษณะที่มันจะมีภัยแต่ลักษณะของการหาเนี่ยนะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่นะครับก็ต้องบอกว่ามาเตือนสตินะครับว่าบางครั้งทำอะไรก็แล้วแต่ นะให้ยึดในเรื่องของคนหมู่มากเป็นหลัก นะเวลามีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยความสามัคคีนะครับนะเราจะไม่เอาความรู้สึกเราเข้าไปเกี่ยวข้องเด็ดขาดนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าถ้าทำตามที่เรา นะครับใจเราปรารถนาเนี่ยนะมันจะนำภัยมาถึงเรานะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะครับนะอ่ะไพ่ก็มาเตือนสำหรับคนที่น่าจะมีดาวเจริญการงานปีนี้เป็นกาลกินีแหละนะจะทำให้มีปัญหานะครับนะเอาละนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอมาอภัยด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ